ค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ สวัสดีวันอังคารที่ 21 กันยายน 2564 นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้กันเรื่องห้องต่างๆ ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรากันนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ห้องต่างๆนะคะ คุณครูมีงานที่จะมอบหมายให้เด็กๆทำนะคะ ให้เด็กๆวาดวงกลมนะคะ บนกระดาษ วาดวงกลมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ฉีกกระดาษสีนะคะ มาติดปะที่วงกลมนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมล้างมือนะคะ ให้สะอาด แล้วก็ดื่มนมด้วยนะคะ ดื่มนมเสร็จแล้ว เราก็จะไปฟังนิทานกันนะคะ นิทานเรื่องหนูนิดไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆไปดูห้องต่างๆ แล้วก็สถานที่ต่างๆ ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ไปค่ะเด็กๆ คือห้องสื่อการเรียนรู้นะคะเด็กๆ นี่คือห้องเรียนห้อง2นะคะเด็กๆ นี่คือห้องธุรการนะคะ คือห้องน้ำของเด็กๆนะคะ อันนี้ห้องน้ำเด็กผู้ชายมีอยู่2ห้องนะคะ อันนี้ห้องน้ำเด็กผู้หญิงนะคะ มีอยู่2ห้องเช่นกันนะคะ แล้วก็มีห้องสำหรับอาบน้ำด้วยนะคะ เด็กๆ มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ มีฝักบัวด้วยเห็นไหมคะเด็กๆ นี่คือโรงอาหารนะคะเด็กๆ อันนี้คือสนามเด็กเล่นนะคะ เด็กๆ สนามเด็กเล่น มีเครื่องเล่นต่างๆนะคะ เด็กๆ พอเวลาเปิดเทอมแล้วเด็กๆก็อาจจะได้มาเล่นนะคะ อันนี้เครื่องเล่นสนามต่างๆนะคะ มีสไลเดอร์ มีม้าโยก มีที่ปีนป่ายนะคะ ของเล่นต่างๆนะคะ อันนี้ที่ล้างมือนะคะ ให้เด็กๆล้างมือนะคะ หลังจากทำกิจกรรมต่างๆเสร็จแล้วนะคะ ที่ล้างมือนะคะ เด็กๆ
นิทานเรื่องหนูนิดไม่อยากไปโรงเรียน เรื่องและภาพโดย ลำภูแสงลบ คุณแม่บอกว่า พรุ่งนี้จะให้หนูนิดไปโรงเรียน แต่หนูนิดไม่อยากไปเลย อยากอยู่บ้านเล่นกับน้องหมีมากกว่า เช้าวันรุ่งขึ้น หนูนิดรีบตื่นนอนแล้วแอบออกจากบ้านในขณะที่คุณแม่กำลังทำอาหารอยู่ในครัว โดยไม่ลืมเอาเศษสตางค์จากหมูออมสินติดตัวไปด้วย เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวบ้านตุ้ยนุ้ย หนูนิดบอกน้องหมี หนูนิดเดินมาถึงป้ายรถเมล์ เห็นหมายเลขรถโดยสารคันที่แล่นมาจอดป้าย หนูนิดจำได้ว่าเคยขึ้นกับคุณแม่ แต่จำไม่ได้ว่าผ่านบ้านตุ้ยนุ้ยหรือเปล่า หนูนิดจึงเดินต่อไป หนูนิดเดินผ่านบ้านคน ร้านค้า จนถึงตลาด ที่นี่มีคนแปลกหน้ามากมาย หนูนิดใจเต้นตึกตัก กอดน้องหมีจนแน่น แล้วรีบเดินไป หนูนิดเดินผ่านร้านขนม มีขนมน่ากินเต็มไปหมด หนูนิดจึงหยุดซื้อขนมตาล3กระทง 3 บาทจ้ะ แม่ค้าบอก หนูนิดส่งเงินทั้งหมดให้แล้วรีบเดินไป แต่แม่ค้าเรียกเสียงดัง หนูหนูให้เงินเกินมาจ้ะ หนูนิดอุ้มน้องหมีเดินมาถึงสวนสาธารณะ เห็นคุณตาที่อยู่ข้างบ้านนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่โต๊ะยาวในสวน หนูนิดจึงไปนั่งข้างๆ สนุกไหมคะคุณตา สนุกสิ เดี๋ยวตาจะอ่านให้ฟัง หนังสือสนุกมาก ภาพก็สวย พออ่านจบคุณตาก็ให้หนูนิด แล้วบอกว่าให้เก็บไว้อ่านเอง จากสวนสาธารณะ หนูนิดออกเดินต่อไป ถ้าผ่านรั้วยาวๆนี้ไป ก็จะถึงบ้านตุ้ยนุ้ยแล้วล่ะ ที่นี่แหละ เรียกว่าโรงเรียน หนูนิดบอกน้องหมี พอเดินจนเกือบสุดรั้ว ก็ได้ยินเสียงเด็กๆหัวเราะ เสียงนั้นดังมาจากในรั้ว หนูนิดอยากรู้ว่ามีอะไรสนุกจึงแอบมุดรั้วเข้าไปดู ที่โรงเรียนแบ่งเป็นห้องห้อง ห้องแรกมีผู้หญิงกับเด็กๆกำลังร้องเพลง และเต้นตามจังหวะกันอย่างสนุกสนาน ห้องถัดไป เด็กๆกำลังช่วยกันนับผลส้มที่คุณครูเขียนไว้บนกระดาน 1 2 3 หนูนิดนับตามในใจ แล้วนึกถึงขนมตาลที่ซื้อมา ถัดไปอีกห้อง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังอ่านนิทานให้เพื่อนๆฟัง โอ้โห เก่งจังเลย หนูนิดคิดและอยากจะอ่านหนังสือเก่งๆบ้าง จะได้อ่านหนังสือนิทานที่คุณตาให้มา หนูนิดเดินไปอีกห้อง เห็นเด็กๆกำลังอ่านหนังสือและวาดรูประบายสี เด็กๆทุกคนท่าทางมีความสุข โอ้โห ห้องนี้ของเล่นเต็มเลย หนูนิดอยากเข้าไปเล่นด้วย แต่ก็ไม่กล้า หนูนิดแอบดูเด็กๆเล่นกันอยู่สักครู่หนึ่ง ก็นึกอะไรขึ้นได้ จึงรีบมุดรั้วออกมาแล้วรีบวิ่งกลับบ้านทันที หนูนิดวิ่งผ่านสวนสาธารณะ ผ่านตลาด บ้านคน ป้ายรถโดยสาร โดยไม่หยุดพักเหนื่อยเลย พอถึงบ้านก็พบคุณแม่ยืนหน้าบึ้งรออยู่ แต่หนูนิดมีเรื่องสำคัญที่จะบอกคุณแม่ เลยลืมกลัวว่าจะถูกคุณแม่ทำโทษ ทายสิว่าหนูนิดมีอะไรจะบอกคุณแม่เอ่ย คุณแม่ขา พรุ่งนี้หนูนิดจะไปโรงเรียนค่ะ